ขั้นแรกก็คือเราเข้าเบราว์เซอร์ของตัวระบบ วี แอล ก่อนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้สร้างตัว store นะครับ เราก็ตรงนี้อาจจะโล่งๆหน่อยแล้วเราก็คือกดสร้างใหม่นะครับ ตอนนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Hotel A ตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้ demo กันนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราเข้าไปที่ตัว Setting นะครับ เราก็ไปเลือกที่ Line Shopping Integration นะครับ ก็จะมีค่าที่เราต้องเซตอยู่ทั้งหมด สาม ค่านะครับ มี Line Shopping ยู อาร์ แอล Secret Key from Open เอ พี ไอ My Shopping เอ พี ไอ Key นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปที่หน้าจอตัว Line Shopping นะครับ ไปที่ e-commerce นะครับ ไปที่หน้าร้านออนไลน์ร้านค้านะครับ คือเราต้องการที่จะ copy ตัว ยู อาร์ แอล ลิงก์ร้านตัวนี้ก่อนนะครับ มาใส่ในตัวค่าแรกนะครับ เสร็จปุ๊บเรากด get new webhook นะครับ ครับ เราจะได้ ยู อาร์ แอล ตัวหนึ่งมาใช่ไหมครับ เรากด copy ไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ตั้งค่าร้านค้า My Shop Open เอ พี ไอ นะครับ กดสร้าง webhook ครับ อันนี้ก็สามารถที่จะใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ place ตัว ยู อาร์ แอล ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ลงมานะครับ กดติ๊กถูกฉันยอมรับเงื่อนไขดังกล่าว กดบันทึก จากนั้นกดเข้าที่ตัว Webhook to วี แอล ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะมี Secret Key ด้านบนนะครับ เราคัดลอกไว้ แล้วก็เราเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดบันทึกก่อนนะครับ บันทึกส่วนแรก ต่อไปก็คือเราจะหาตัว My Shop เอ พี ไอ Key เรากดที่ตั้งค่าร้านค้าอีกครั้ง กด My Shop Open เอ พี ไอ ก็จะมีปุ่มอันนึงนะครับ อยู่ด้านซ้ายบนนะครับ จัดการ เอ พี ไอ Key กดสร้างนะครับ generate ใส่ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ก็กด copy แล้วก็เอากลับมาใส่ในช่อง My Shop เอ พี ไอ Key กดบันทึก เราลองมาทดสอบกันดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ เรามาที่ Session ตัว Voucher Design นะครับ กดบวก Template นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเชื่อมต่อได้แล้ว ตัวนี้จะเป็น Product ที่เราสร้างไว้ใน LINE Shop นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเชื่อม Product กันนะครับ ให้ Product ที่ขายใน My Shop เนี่ยสามารถที่จะส่งคำสั่งไปยัง template ที่เราสร้างไว้ในใน Voucher Launcher นะครับ แล้วก็ออก Voucher อัตโนมัติให้กับลูกค้าที่ซื้อนะครับ ก็เวลาเพิ่มที่ My Shop นะครับ ก็คือเราก็เพิ่มสินค้าเข้าไปปกตินะครับ ก็ใส่รายละเอียดนะครับ จะมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราต้องตรงนี้นะครับ ในส่วนของสถานะของขวัญเนี่ย ก็คือต้องปิดฟีเจอร์ของการส่งของขวัญ เพราะว่าในระบบเนี่ยยังไม่ได้รองรับเรื่องของการส่งของขวัญนะครับ จากนั้นก็บันทึกนะครับ ก็เป็นการสร้าง Product เข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะต้องมาสร้าง Product นะครับ ตัวนี้คือเมื่อสร้างเสร็จแล้วปุ๊บ คือจริงๆก็จะแนะนำให้ปิดสถานะการขายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง template นะครับ ถ้ามีคนที่ถ้ามีลูกค้าซื้อทันทีตอนนี้ก็คือเอ่อ voucher จะไม่ออกนะครับ นะครับ เราก็เข้าที่ Voucher Design นะครับ กดบวก New Template นะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็คือเป็น Product ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปในตัว LINE Shop ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าถ้ายังไม่เห็นเหมือน ถ้าสมมุติว่าเราสร้างไว้เร็วเกิน แล้วยังไม่เห็นอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ค่อยกด refresh นะครับ มันจะเป็นการ reload ตัว Product ขึ้นมาใหม่นะครับ กด confirm ทีนี้มันก็ auto ขึ้นมานะครับ Source type ก็คือถ้ามีมีสองแบบให้เลือกก็คือแบบ System กับ Inventory ถ้า Inventory เนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดโค้ดชุดที่เป็นเซตที่แบบเรามีโค้ดอยู่แล้ว สมมติว่าเราไม่อยากให้ระบบนี้เป็นคนคอยสร้างโค้ดใหม่ ก็คือเราก็อัปโหลดเป็น ซี เอส วี ไฟล์เข้าไปในในส่วนของ Inventory นะครับ แล้วเราค่อยค่อยใช้แบบ Inventory ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะใช้แบบ System นะครับ ครับ ก็โค้ดก็เป็นแบบใช้ครั้งเดียว ดังนั้นเราก็จะใช้แบบ คิว อาร์ code limited time use หนึ่ง นะครับ activate ตัวนี้ก็คือต้องการ activate เลยหรือเปล่า หรือว่าใช้ redeem ได้ในวันที่กำหนดนะครับ ก็เราสามารถล็อกได้ หรือว่าหลังจากที่ลูกค้าได้ไป หนึ่ง วัน จะเริ่มใช้ได้ต้องถัดถัดจากนั้นอีก หนึ่ง วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกเป็น after given away ก็ได้นะครับ แต่ที่ใน demo นี้เราจะเลือกเป็น immediate นะครับ expire เมื่อไหร่นะครับอ่ะอันนี้เราก็เซตได้ว่าหมดอายุการใช้งานสมมุติว่าเป็นสิ้นเดือนตุลาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวก็ตัวระบบก็จะสรุปมาว่า this voucher will, will activate immediately ก็คือเริ่มใช้งานได้ทันที แล้วก็ expire เมื่อวันที่สิ้นเดือนตุลานะครับ Description ตัวนี้ก็จะเป็นพวก condition เงื่อนไขการใช้งานของตัว e-voucher ทั้งหลายนะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ โดยที่ตรงนี้มันจะมีสอง สองแบบนะครับ แบบ markdown หรือแบบแบบตัวนี้นะครับ ถ้าแบบตัวนี้ก็คือเราก็สร้างเป็นปกติได้เลยนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ครับ ส่วน Close Display Email Layout เนี่ย ตัวนี้เป็น config ที่ไว้ตั้งค่าได้ว่าในเวลาเวลาส่งอีเมลเนี่ย เราอยากให้แสดงเป็นแบบ Self Redeem ก็คือเหมือนเป็นเฉพาะแบบโค้ดอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามี ยู อาร์ แอล ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เซตเป็น คิว อาร์ Code with ยู อาร์ แอล ปกติเลยนะครับ Secure Code เราสามารถที่จะตั้งรหัสล็อกผ่านได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันไป ก็อันนี้เดี๋ยวผมตั้งเป็น Secure Code แล้วกันนะครับ แล้วก็กด Create Template โอเคครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ ตัว Product ก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว LINE Shop ว่าเพื่อชี้ว่าตัว Template ตัวนี้เนี่ย เอ่อ เชื่อมต่อกับ LINE Shop อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ Branch Access นะครับ ตัวนี้ก็คือเราไว้สำหรับเป็นการตั้ง ตั้งที่ที่ redeem นะครับ สมมติว่าเราเป็น อ่า เป็นแบบสาขาหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องตั้งรหัสสาขาหนึ่ง เมื่อกี้เรา เราใช้ template แบบที่ว่าเราเปิดตัว Secure Code ไว้ ดังนั้นตรงนี้ต้องเวลา เวลาขาใช้ก็คือต้องสแกน แล้วก็มีการกรอกรหัส password นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น redeem code ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวข้อสำคัญของตัว config นะครับ เราจะไปดูที่ system configuration อีกนิดหนึ่งนะครับ คือในเวลาลูกค้าซื้อผ่าน LINE Shop อะครับ มันจะมีการส่ง voucher สองรูปแบบ หนึ่ง ก็คือส่งเข้าไปในแชทเลย กับ สอง ก็คือมันสามารถที่จะส่งไปที่อีเมลได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ลูกค้ามีการเซตอีเมลไว้ตอนตอนสั่งซื้อนะครับ ถ้าเราอยากให้เขาได้อีเมลด้วยนะครับ เราก็ต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีเมล voucher นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเปิดระบบการใช้อีเมล Voucher ให้กับ user นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะออก Voucher ในรูปแบบของอีเมลได้ด้วยนะครับ หรือว่าเวลาเราต้องการทำ email marketing อย่างเงี้ยนะครับ เราสร้าง Voucher ที่เป็น complimentary voucher template ไว้ แล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าผ่านอีเมลนะครับ เอ่อ เราทำ ทำแบบ manual ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเปิดตัว config ตัวนี้ไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองสร้าง Voucher อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Voucher ที่ ที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัว LINE Shop นะครับ แล้วก็กด skip ได้นะครับ แล้วก็ใส่ Product ไอ ดี ไปเลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เราก็ตั้ง ผมตั้งชื่อว่า Complimentary Tea Room นะครับ ก็คือเราจะใช้หน้าปก Voucher ตัวเดียวกันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็น Voucher ที่ออกไม่ได้เกิดจากการที่ขายนะครับ แต่ว่าเป็น เป็นของในส่วนของ เทมเพลต ของการไว้ ไว้สำหรับแจกฟรีนะครับ ก็เงื่อนไขการใช้งานก็ อันนี้ผมตั้งเป็น expiry หลังจากที่ได้รับต้องใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง วันนะครับ เพราะว่าแจกฟรี โอเค ครับ ตอนนี้ Voucher Design เราก็มี สอง แบบนะครับ ก็คือตัวที่เชื่อมต่อกับ ไลน์ กับตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าตัวที่เชื่อมต่อ ไลน์ เนี่ย เอ่อ ลักษณะของที่ลูกค้าจะได้รับนี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเทสกันดูนะครับ ก็คือผมสร้าง Product Sample ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองทำการซื้อดูนะครับ แล้วให้ดูประสบการณ์นะครับ ครับผม และนี่คือตัว Voucher นะครับ ที่ระบบ ออโต้สร้างขึ้นมานะครับ ก็ถ้าอยากให้สวยงามนะครับ เราก็ทำตามขนาดของตัวรูปภาพตัวนี้นะครับ ในเทมเพลตนะครับ เซตให้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็กดปุ่ม Use Voucher นะครับ ก็จะขึ้นตัว cover ด้านบนมี คิว อาร์ code นะครับ มีเงื่อนไขการใช้งานนะครับ อันนี้เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเราเซต config ให้มีการส่งอีเมลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัวอีเมลให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน โอเคครับ นี่คือตัวอีเมลนะครับที่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นมีชื่อตัวชื่อร้านค้านะครับ ก็จะส่งจากอะไรนะครับ แล้วก็ตัวชื่อ Product Cover Product แล้วก็ปุ่มใช้ Voucher ซึ่งทั้งปุ่มทั้งปุ่มที่อยู่ใน LINE นะครับ กับตัวที่อีเมลนะครับ ก็จะไปที่หน้าเอ่อหน้าที่เราต้องการจะใช้ Voucher เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการสแกนนะครับ ว่าถ้าพอลูกค้าถือตัว e-voucher ตัวนี้ไปที่ร้านแล้วเนี่ยนะครับ จะทำยังไงนะครับ เราสามารถที่จะใช้โหมดกล้องปกติเลยนะครับ ในการที่จะสแกนตัว คิว อาร์ code นะครับ ก็คือตัว คิว อาร์ code ที่ลูกค้าถือมาที่ร้านค้านะครับ พอสแกนปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ใช้มือถือรุ่นไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone นะครับ แล้วก็จะปรากฏรหัสนะครับ ให้กรอกรหัส ซึ่งรหัสตัวนี้จะเป็นรหัสเดียวกันกับตัวรหัสสาขานะครับ ที่เรา config ไว้ที่ Branch Access นะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะ mark ว่า เอ่อ branch หนึ่ง เป็นคนทำการใช้ตัว e-voucher ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ voucher ก็จะถูกใช้งานเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่หน้า voucher นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็เวลาเกิดการขาย voucher เมื่อกี้นะครับ ก็คือมันก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัวระบบนะครับ แล้วก็ออก voucher ตัวโค้ดนี้ให้กับลูกค้าไปนะครับ เราสามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้นะครับ ก็จะมีโค้ดเริ่มวันวันเริ่มใช้งานวันหมดอายุตัวอีเมลที่เราได้รับมาก็ระบบก็จะ auto ส่งตัว e-voucher ไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถเช็ค activity log ตัวด้านขวาได้นะครับ ว่า voucher ถูกสร้างเมื่อไหร่นะครับ มีการใช้เมื่อไหร่ ถูกส่งเมื่อไหร่ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ ครับ ในที่นี้ก็คือใช้เสร็จแล้วก็คือตอน สี่โมงสิบเก้านาทีนะครับ ก็กลับมาแก้ไขที่ตรงนี้ได้ พอใช้เสร็จแล้วนะครับ ตัวตัว redemption ก็จะขึ้นนะครับว่านี่อันนี้นะครับว่าใช้แล้วที่ branch หนึ่งนะครับ แล้วถ้าอยากจะสร้าง voucher ออก voucher เฉยๆเลยทำยังไงนะครับ เรามีอยู่สองโหมดนะครับ อันนี้คือโหมดการสร้างแบบทีละอันส่งทีละอันแบบผ่าน ยู ไอ interface นะครับ หรือเราจะส่งแบบทีละเยอะๆ ก็คือ voucher from ซี เอส วี ในนี้คือเราสามารถที่จะสร้างไฟล์ตัวหนึ่งที่รวมว่าเราอยากจะส่งให้ใคร แล้วก็ออก voucher ได้ทีเดียวนะครับ ก็อันนี้สามารถดูวิธีทำได้ในนี้นะครับ แต่ว่าผมจะสาธิตการทำง่ายๆก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราที่ผมต้องการจะส่งคือ complimentary นะครับจำนวน สอง ใบเป็นต้นนะครับ ส่งหาตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการการสั่งให้ระบบออก Voucher แบบบังบังคับทำแบบไม่ได้เกิดจากการที่ลูกค้าซื้อเข้ามานะครับครับ เราสามารถที่จะใส่โน้ตได้นะครับ อันนี้เป็น personal message ที่จะเห็นเฉพาะลูกค้าคนนี้นะครับ ครับผม Store Note ก็เป็นโน้ตที่ mark ว่าเราออกในเนื่องโอกาสอะไรนะครับนะครับ สมมติว่าผมใส่เป็น complimentary birthday gift นะครับ ออกจำนวน สอง ใบนะครับ โอเค กด create นะครับ โอเคครับผม มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เห็นว่ามี complimentary สอง ใบที่ออกไปนะครับ แล้วก็ระบบก็จะส่งให้อัตโนมัตินะครับ ไปทางอีเมล โอเค นี่นะครับ ก็ถ้าเราเลยเห็นว่ามันเป็นเลขออเดอร์เดียวกันนะครับ ระบบมันรวมให้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอีเมลลูกค้าที่ได้ก็คือออกมาเป็นแบบทีละบรรทัดเลย ก็คืออันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสองใบแบบนี้ ในกรณีลูกค้าลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเราก็สามารถที่จะทำการ redeem ผ่านตัวระบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็กด redeem ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็เลือกได้ว่า redeem ที่สาขาไหนนะครับ ตัวนี้ก็ ก็กดยืนยันปุ่มก็จะ redeem เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนของการออกรายงานก็เราสามารถที่จะกดปุ่ม export แล้วก็เลือกนะครับ ถ้าสมมติเราต้องการรายงานแบบ voucher เราก็กด range ที่เราต้องการนะครับ ดูรายงานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะ provide email address where you want the report to be sent นะฮะ เราก็ต้องกรอกลงไปนะครับ อันนี้ผมเอาออกก่อนนะครับ อีเมลเดิมนะครับ ผมก็เซตว่าจะส่งไปที่อีเมลใครนะครับ อย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้หลายอีเมลนะครับนะครับ แล้วก็กด create and send report เสร็จปุ๊บ ก็จะ generate ตัว report เนี่ย ออกไปที่อีเมล โอเค report มาแล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ ก็นี่นะครับ ก็คือ e ตัว report ของที่เราออกสั่งออก voucher ไปก็จะมี สอง ใบที่ผมสั่งออก voucher ปกติ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เกิดจากการที่ซื้อขายใน LINE นะครับ แล้วถ้าขายผ่านออฟไลน์ล่ะทำยังไงนะครับ สมมุติว่าเราอยากส่งเป็น voucher กระดาษนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะออกเป็น e-voucher กระดาษนะครับ เราก็เลือกนะครับ ตรงนี้เราสามารถปริ้นสั่งปริ้นออกมาทั้ง สาม ใบหมดเลยก็ได้ หรือว่าสั่งปริ้นมาทีละใบนะครับ อันนี้ผมสั่ง print selected one นะครับ แล้วก็ส่งสั่งส่งอีเมลไปที่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้นะครับ ถ้าไม่อยากกรอกบ่อยๆนะครับ เราสามารถเซตตั้งค่าเริ่มต้นให้ได้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ที่เวลาสั่งพิมพ์ก็คือจะเป็นหน้าตา format ลักษณะแบบคล้ายๆตั๋วนะครับ ก็ตั๋วใบนี้สามารถที่จะสแกนด้วยมือถืออีกเครื่องหนึ่งได้เลยนะครับ เราเลือกที่จะใช้ inventory code ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดที่ระบบ gen เอง พร้อมกับตัว ยู อาร์ แอล ที่สามารถให้เจ้าหน้าที่ที่หน้างานเนี่ยสามารถใช้มือถือเครื่องนึงในการสแกน แล้วก็กรอกรหัสแล้วกด redeem ได้เลย แต่จริงๆแล้วเราก็รองรับแบบ inventory code เหมือนกันนะครับ ที่เราอยากให้เครื่อง พี โอ เอส ของเราเนี่ยสามารถยิงโค้ดแล้วก็ mark ใช้ได้เลย หรือว่าเรามี gift voucher ที่เป็นกระดาษนะครับ ออกออกมาจากระบบของเอ่อของทุกท่านแล้วนะครับ แล้วก็อัปโหลดไว้แล้วให้ตัวนี้คอยกระจายตัวตัวโค้ดอีกทีหนึ่ง โดยที่โค้ดนั้นอ่ะจะต้องอ่านได้จากเครื่อง พี โอ เอส นะครับ เราก็เราก็เน้นให้ไปใช้แบบระบบ inventory มากกว่านะครับ มันก็จะมีมีตัว inventory ให้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น in config ที่เราควรจะเซตนะครับ ก็คือเป็นตัว voucher expiration reminder นะครับ ถ้า voucher เนี่ยจะหมดอายุก่อนกี่วันนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนไปยังลูกค้านะครับ เราอนุญาตให้ส่งการแจ้งเตือนได้สองครั้งนะครับ ก็คือ reminder one reminder two ก่อนที่จะหมดอายุ หนึ่ง วัน หรือ เจ็ด วัน อันนี้ config ได้นะครับ ว่าว่าต้องการกี่วันนะครับ แล้วก็กด save นะครับ ตัวนี้ก็ config ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวกค่า default ต่างๆ ที่ที่เวลาเวลาจะสั่งส่ง report หรือออก report จะได้แบบไม่ต้องพิมพ์บ่อยๆนะครับ เรากำหนดได้เลยนะครับ เช่นการออกอีเมลเวลาสั่ง export รายงานนะครับ ให้ส่งไปที่ให้ default ของอีเมลเริ่มต้นเนี่ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ config ได้นะครับ Seller notification set ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ นะครับ การ set seller ใน notification นะครับ สามารถตั้งค่าอีเมลที่เราต้องการจะแจ้งเตือนเมื่อมีการออก voucher ใดๆก็ตามนะครับ กรอกในช่องนี้ได้เลยนะครับ รองรับแบบจะใส่กี่อีเมลก็ได้นะครับ ไว้แจ้งเตือนทุกครั้งที่เกิดการออก voucher แบบแบบ manual หรือว่าแบบเกิดจากการซื้อขายนะครับ จะแจ้งไปที่อีเมลนี้เสมอนะครับครับ เราก็ config ได้หลายอีเมลนะครับ แต่ทีนี้ผมเซตไว้หนึ่งอีเมล แล้วก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับโอเคครับ อันนี้ก็มีการออก voucher ไปแล้วนะครับ โอเคครับ นี่คืออีเมลการแจ้งเตือนนะครับ พร้อมกับตัว Copy ของตัวตัว Voucher หนึ่ง และ สอง สามารถกดปุ่ม แล้วก็เห็นตัว Voucher ที่ทำการออกให้กับลูกค้าไปได้เลยนะครับ